สวัสดีค่ะ วันนี้ยุ้ยพาทุกท่านมาที่วัดสว่างชาติประชาบำรุง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม มาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมพิธีหล่อพระศรีอริยเมตไตรและแม่นางกวักสุภาวดี ขนาด หกสิบแปด นิ้ว ช่วงเช้าเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคีที่ชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธา มาร่วมถวายผ้ากฐิน เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาและสร้างบุญกุศลร่วมกัน หลังพิธียุ้ยพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศรอบวัด และกราบนมัสการหลวงพ่อเฉา พระเกจิชื่อดังผู้ปลุกเสกแม่นางกวักตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ พร้อมทั้งไหว้ขอพรแม่นางกวักสุภาวดีที่ขึ้นชื่อเรื่องเมตตามหานิยม ค้าขายและโชคลาภ ช่วงบ่ายเป็นพิธีเททอง หล่อพระศรีอริยเมตไตรและแม่นางกวักสุภาวดีขนาด หกสิบแปด นิ้ว บรรยากาศเต็มไปด้วยความศรัทธาและความร่วมแรงร่วมใจของพุทธศาสนิกชน หลังพิธีทางวัดได้มอบแม่นางกวัก หนึ่งพัน องค์ให้ผู้ร่วมงาน โดยมีหลวงปู่ทูบวัดลาดน้ำขาว จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผู้มอบให้ด้วยความเมตตา ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ